คนที่บอกว่าปูจะกลับมาเป็นนายกนะคนต่อไปอีกเนี่ยนะ ขอให้ท่านฝันต่อไปเถอะครับ และแม้กระทั่งเรื่องทักษิณที่ว่าทักษิณจะกลับมาอะไรกลับมามีคนถามกันมาเยอะ ไอ้ผมก็ไม่รู้หรอกครับนะว่าใครไปโพสต์อะไรกันไว้เนี่ยนะแต่ขอบอกได้เลยว่า ผมไม่ได้ไปดูเรื่องคนโพสต์อะไรมีคนถามมาเยอะ บอกทักษิณจะกลับมาจริงๆเหรออีก2 วันอีก3 วันอะไรต่ออะไรเนี่ยนะผมบอกตรงๆนะบอกท่านตรงๆเลย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในประเทศไทยวันนี้ความขัดแย้งทางการเมืองและภายใต้ระบอบเนี้ยระบอบที่มันเน่าเฟะเต็มทีแล้วเนี่ยนะครับ คนที่จะได้รับอันตรายจากการเมืองมากที่สุดก็คือ1เจ้าฟ้าชาย2นายกทักษิณ ผมพูดครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะ ภายใต้ระบอบเผด็จการวันนี้เนี่ยเจ้าฟ้าชายก็อันตรายครับ และอันตรายจากคนฝ่ายเสื้อเหลืองด้วยกันนะไม่ใช่อันตรายจากฝ่ายเสื้อแดงครับ เจ้าฟ้าชายอันตรายมากนะเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ผมบอกให้ ถ้าได้เป็นกษัตริย์เจ้าฟ้าชายจะอันตรายมาก นี่เขาเรียกว่าผลร้ายจากระบอบเนี่ย ผลร้ายจากระบอบเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับท่านรู้ไหมว่าเจ้าฟ้าชายเนี่ยอันตรายมากนะ แต่วันนี้ผมจะไม่พูดหรอกอันตรายอย่างไรในรายละเอียดผมไม่พูดนะ แล้วก็ทักษิณก็อันตรายมากภายใต้ระบบนี้ ในขณะที่ประยุทธ์นะรับงานกัน อย่างที่มีคนถามผมมาเมื่อกี้เนี่ยนะคุณถามเคใช่ไหมว่ามีอะไรกันเนี่ยมีครับ คุณถามเค แล้วก็การที่เขาจะมีพันธะมีข้อตกลงอะไรกันเนี่ยก็ผมอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเขาเป็นนักธุรกิจเขาเป็นอะไรก็ มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ นะ วันที่ประยุทธ์เขาก็รับงานกันมาอย่างนี้ ขณะที่เปรมขณะที่เจ้า เขากากบาทนายกทักษิณไว้ ถึงบอกว่าในสถานการณ์วันนี้ ในระบอบนี้คนที่อันตรายเนี่ยมีอยู่2 คน นะ คือเจ้าฟ้าชาย กับนายกทักษิณ ดังนั้นเนี่ยใครถามว่านายกทักษิณจะกลับมาผมเชื่อว่านายกทักษิณคง ผมเชื่อ 100% ด้วยนะ เชื่อโดยที่ไม่ได้คุยกับนายกทักษิณเนี่ยผมเชื่อว่านายกทักษิณไม่กลับครับ ใครจะบอกว่านายกทักษิณคิดถึงบ้านอยากกลับเต็มทีแล้วแต่ผมบอกเลยสถานการณ์อย่างนี้นายกทักษิณไม่ใช่คนโง่ ไม่กลับประเทศแน่นอน นายกทักษิณจะกลับประเทศไทยในวันที่นายกทักษิณมีความมั่นใจ 100% ว่าความปลอดภัยนะ มันจะต้องมีเพียงพอ สถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดกับตัวนายกทักษิณและกับตัวฟ้าชายครับ และยังไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับด้วย เพราะว่าวี่แววจะได้กลับหรือไม่ได้กลับเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่านะนายกทักษิณอยากจะกลับ แต่มันอยู่ที่การต่อสู้ระหว่างขั้วเหลืองด้วยกันเนี่ยฝ่ายเหลืองด้วยกันเนี่ยใครที่จะมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จกันต่อไปนี้ ถ้าประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แน่นอนครับมันจะเป็นคุณกับฝ่ายทักษิณ ถ้าประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จ จะเป็นคุณกับฝ่ายทักษิณ และวันนี้เนี่ยนะทั้งเปรมทั้งพันธมิตรทั้งประชาธิปัตย์ทั้งใครต่อใครไม่ไว้ใจประยุทธ์ เกี่ยวกับเรื่องที่ประยุทธ์เอาด้วยกับชินวัตร นี่ไงครับที่ผมบอกว่าอันตรายที่สุด อันตรายที่สุดตรงไหนเพราะหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าฟ้าชายเนี่ยค่อนข้างที่จะหันมาหนุน ทักษิณหรือว่าฝ่ายชินวัตร ทั้งที่ไม่ได้มี power อะไรเนี่ยแต่ว่า ถ้าจะให้เลือกกันระหว่างประชาธิปัตย์ กับทักษิณนั้น ฟ้าชายก็จะต้องเลือกนะทักษิณ เพราะอะไรฟ้าชายถึงเลือกทักษิณก็เพราะประชาธิปัตย์เขาไม่เอาฟ้าชาย ก็เอาพระเทพ เพราะว่าพลเอกเปรมเขาไม่เอาฟ้าชายไงไอ้ที่ฟ้าชายต้องมาเลือกเอาทักษิณเนี่ย เอาเสื้อแดงเนี่ย แต่ไม่ได้หมายความว่าฟ้าชายจะมีอำนาจอิทธิพลจะมาช่วยเสื้อแดงช่วยทักษิณอะไรได้อย่างที่พวกเรานะเชียร์กันมันคนละเรื่องกันนะ สาเหตุที่ต้องมีกระแสออกมาที่มีคนมานะที่มีคนมาเป็นคนเชื่อมต่อว่าเสื้อแดงให้หนุนฟ้าชายเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าประชาธิปัตย์และไอ้พวกเปรมเขาไม่เอาฟ้าชาย ไม่ใช่เพราะฟ้าชายจะมีอำนาจอิทธิพลเลยมาช่วยพวกเสื้อแดงได้หรอก นะ ดังนั้นนี่แหละที่ผมบอกว่าอันตรายเนี่ยนะ มีอยู่สองคนอันตรายจากระบอบนี้วันนี้เนี่ยคือฟ้าชายกับทักษิณ เพราะฟ้าชายกับทักษิณเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ฝ่ายกษัตริย์เขาไม่ต้องการนะ บางคนบอกเอ้านั่นพ่อเขาอะใช่ ทั้งพ่อทั้งตาเปรมและใครต่อใครก็ไม่ต้องการ และก็ไม่ใช่ไม่ต้องการกษัตริย์แต่ไม่ต้องการฟ้าชายอย่างเดียวนะ ไม่ต้องการทักษิณด้วยดังนั้นทั้งทักษิณและฟ้าชายอันตรายที่สุดภายใต้ระบบนี้ผมบอกให้ แต่ผมบอกแล้วนะผมยังเชื่อมั่นว่านายกทักษิณก็คงตามสถานการณ์ทันอ่านสถานการณ์ขาดแหละผมไม่เชื่อหรอกแล้วว่าคนอย่างนายกทักษิณจะไม่รู้ และผมก็ไม่เชื่อด้วยว่านายกทักษิณคิดถึงบ้านอยากจะกลับบ้านนะใจจะขาดอย่างเงี้ย ผมคิดว่าตั้งหลายปีที่อยู่ไปเนี่ยนะแล้วก็มีเงินมีทองขนาดนั้นแล้วก็มีธุรกิจต่างประเทศซึ่งโลกเนี่ยทักษิณเนี่ยคือคนมีโลกเป็นบ้านแล้ว อยู่ตรงไหนก็คือบ้านตัวเองหมดแล้ว และจะไปดิ้นรนกลับไปทำไม แม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมอยู่ต่างประเทศมันก็ถือว่าผมอยู่ในโลกนี้ได้ก็คืออยู่ในบ้านผมอยู่แล้ว ตราบใดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนระบอบตราบใดที่จะแก้ปัญหาไม่ได้ผมไม่เชื่อว่าทักษิณจะกลับไปด้วยการเขาวางแผนให้กลับไปและก็กลับไปถูกเชือดหรอกครับ ซึ่งผมก็พูดไปแล้วคราวที่แล้วว่าแผนร้ายของอำมาตย์ถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันจะทำให้เห็นว่ามันดีที่สุดอันนั้นแหละคืออันตรายที่สุด การที่ศัตรูซึ่งมันคิดล้างโคตรเราแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะมันดีกับเราเหลือเกิน มันนิรโทษกรรมให้เรา ท่านไม่คิดเลยว่าไอ้ความดีอย่างนั้นนะมันเป็นความดีที่อันตรายที่สุดท่านไม่คิดกันเหรอ แต่ผมเชื่อนะว่าคนอย่างทักษิณไม่อย่างนั้นไม่ได้ด็อกเตอร์มาแล้วก็ไม่อย่างนั้นไม่เติบโตมาถึงขนาดนี้ครับ พวกเราก็ไม่ต้องไปห่วงนะครับเพียงแต่เราวิเคราะห์สถานการณ์และก็พูดกันตรงๆอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้เราหันไปมองว่าปัจจัยสำคัญวันนี้คือเอากองทัพนี่แหละสู้กันภายในกองทัพไอ้ภายนอกเราก็สร้างมวลชนเราขึ้นไปเราเตรียมไว้มวลชนจะลุกขึ้นตอนไหนจะไปเสริมกันตอนไหนยังไงแล้วก็ไปถึงขั้นที่ว่าจะเปลี่ยนระบอบทีเดียวยังไม่ได้เราอาจจะต้องใช้มวลชนเนี่ยสู้กันกี่ครั้งก็ว่ากันไปดังนั้นวันนี้เราทำงานกันในลักษณะประสานกันนะลงตัวกันอยู่แล้ว ใครทำฝ่ายไหนก็ทำกันไป ไอ้เรื่องเมื่อกี้เห็นมีโพสต์มาบอกว่าคนนั้นคนนี้ด่าผมอะไรเนี่ยนะบรรพตอะไรเนี่ยจ้างก็เถอะนะจ้างก็เถอะคุณเสาฟู ใครอยากจะด่าผมใครอยากจะอะไรเชิญเถอะนะผมไม่ได้ จริงๆนะผมไม่ได้ติดใจผมรู้นะว่าบรรพตอยู่ที่ไหนยังไงแล้วบอกกันตรงๆบรรพตเคยช่วยเงินผมมา 3,000 ด้วย นะ บรรพตเนี่ยเคยฝากสตังค์มากับนะสมาชิกคนรู้ใจมาช่วยผม 3,000 มาก่อนเนี่ยผมรู้ครับ แล้วก็เอาคนรู้ใจไปนั่งกินข้าวที่บ้านบรรพต ถามว่าผมอยู่ที่ไหนยังไงอะไรยังไงหาข่าวแต่แกล้งทำเป็นว่าช่วยบริจาคให้ผม 3,000 แต่นั้นถ้าบรรพตฟังอยู่วันนี้นะ ก็รับรู้ด้วยแต่ผมไม่เคยพูดว่าคุณเป็นใครอะไรยังไงทั้งๆผมรู้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องมาทะเลาะกับคุณ นะผมไม่ใช่ว่าผมต้องมาทะเลาะกับใครไม่ว่ากับบรรพตหรือกับใครผมไม่มีหน้าที่ไม่มีเวลาเพียงพอนะ ที่จะมาทะเลาะกับพวกคุณหรอก ถึงแม้คุณจะนะ ทำเพื่ออะไรก็เรื่องของคุณ แต่ผมเนี่ยนะครับ ผมพูดในเรื่องทางออกประเทศไทยเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อคนไทยทั้งหมด เพื่อพวกคุณด้วย บอกแล้วแม้กระทั่งเจ้าที่เขาจงเกลียดจงชังผมเขาจะต้องเอาผมไม่ตายด้วยเล่นงานผมด้วย112อะไรต่างๆนี่ก็เหมือนกัน ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ไปพูดด้วยความอาฆาตแค้นไม่ทำลายล้างเขาเลย แต่ผมก็บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะการจงรักภักดีต่อกษัตริย์จริงๆนั้นคือต้องเอากษัตริย์ออกไปจากการเมืองให้ได้ ต้องเอากษัตริย์เนี่ยนะลอยตัวไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนั่นแหละถึงจะจงรักภักดีกับกษัตริย์โดยตรง แต่ไอคนที่จงรักภักดีกับกษัตริย์อย่างนี้เนี่ยนะมันโดน112หมด ดังนั้นวันนี้ไอ้มิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะครับ ไอ้มิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะครับที่มันอยู่ครอบงำกษัตริย์อยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวทำลายกษัตริย์และสถาบันกษัตริย์ทั้งหมด เพราะไอ้มิจฉาทิฏฐิที่ครอบงำคุณอยู่ นะครับ นี่คุณซ่าบอกเขาไม่ได้ด่าหลวงตาหรอกนะคะแกพูดไม่เพราะและขี้โม้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแหละครับคุณซ่าผมไม่ถือสาจริงๆจะด่าผมหรือไม่ด่าจะอะไรก็ไม่แต่ว่าเพียงแต่ที่มีคนมาถามอย่า ไปติดใจกันครับ อย่าไปติดใจแกอยากจะทำอะไรก็ปล่อยแกไปเถอะ นะ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังครับ เราทำการเมืองวันนี้เนี่ยเราทำเพื่อเปลี่ยนประโยชน์นะ เพื่อเปลี่ยนระบอบ เพราะการเปลี่ยนระบอบนั้นจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะไปแก้ปัญหาให้กับประเทศ ปัญหาของบุคคล ของประชาชน มันรวมกันแล้วมันกลายเป็นปัญหาของประเทศ นะเราแก้ปัญหาให้กับประเทศโดยการเปลี่ยนระบอบถ้ายังไม่เปลี่ยนระบอบมันไม่มีเงื่อนไขในการไปแก้ปัญหาให้กับประเทศนะให้กับประชาชน นี่คือระบบของมัน ถ้าเราคิดไม่เป็นระบบเราจะไปทำอะไรไม่ได้เลยเราจะไปแก้อะไรไม่ได้เลยเราจะมีความรู้เฉพาะทางเก่งขนาดไหน ความรู้เฉพาะทางนะคุณเก่งขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องการเมืองในการแก้ปัญหาทางการเมืองแล้วคุณจะเอาความรู้เฉพาะทางไปแก้ปัญหาต่างๆนั้นมันแก้ไม่ได้เพราะปัญหาเฉพาะทางนั้นมันขึ้นและรวมศูนย์อยู่ที่ปัญหาการเมืองที่เขาเรียกว่าการเมืองเป็น รากฐานที่เขาเรียกเป็นปัญหาพื้นฐานถ้าคุณแก้ปัญหาพื้นฐานไม่ตกคุณแก้ปัญหาอื่นไม่ได้คุณจะมาแก้ปัญหาความยากจนคุณจะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจคุณจะมาแก้ปัญหาความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมคุณแก้ไม่ได้ทั้งหมด ผมอยากให้นะครับ พวกเราซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย น่าจะมาลำดับเรื่องที่เราทำและเชื่อมโยงไปถึงการเปลี่ยนระบอบกันให้หมดครับจากเรื่องที่คุณทำกันอยู่นี่แหละ เพียงแต่คุณต่อยอดไปสักนิดหนึ่งให้ประชาชนได้เข้าใจว่าถ้าเราต้องการของดีๆที่เราพูดกันนี้เราจะต้องเปลี่ยนระบอบให้ได้นะ เพราะไอ้ของดีๆที่เราพูดเนี่ยนะไม่ว่าความยุติธรรมไม่ว่าเสรีภาพไม่ว่าความเสมอภาคอะไรทั้งหมดเนี่ยหรือว่าอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราได้เปลี่ยนระบอบครับ ถ้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนระบอบคุณพูดให้ตายคุณพูดวันละ100เที่ยว1,000เที่ยวมันไม่มีทางเกิด ดังนั้นเราต้องตอกย้ำให้ประชาชนเห็นว่าอ๋อในที่สุดแล้วเราต้องไปเปลี่ยนระบอบถ้ายังไม่เปลี่ยนระบอบมันไม่เกิดดังนั้นเรามาคิดวิธีการไปถึงขั้นเปลี่ยนระบอบ วันนี้เราค่อยๆเดินขยับมา 7-8 ปีวันนี้คนเริ่มเข้าใจพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเปลี่ยนระบอบคำว่าเปลี่ยนระบอบวันนี้พูดหนักขึ้นพูดมากขึ้นในประเทศวันนี้กลายเป็นเรื่องที่คนรับรู้และเข้าใจได้แล้วในเรื่องการเปลี่ยนระบอบในวันที่ผมพูดวันแรกคำว่าระบอบเลยยังไม่มีใครรู้เลยพูดแต่ระบบกัน นะครับ ผมพูดเรื่องเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะคนยังงงกันแต่วันนี้ทุกคนไปถึงกันหมดแล้วว่าต้องเปลี่ยนระบอบถึงแก้ได้เพราะว่าเปลี่ยนแค่รัฐบาลได้เป็นรัฐบาลก็ยังแก้ไม่ได้ถูกมันล้มถูกมันฆ่า ดังนั้นต้องเปลี่ยนระบอบคือต้องโค่นล้มฝ่ายเขาให้หมด แต่ที่พูดอย่างนี้ท่านอย่าคิดว่าผมเนี่ยนะไปติดเรื่องบุคคลนะไม่ใช่ คำว่าโค่นล้มฝ่ายเขาเนี่ยคือโค่นล้มระบอบฝ่ายเขา ไอ้บุคลากรที่ปกป้องระบอบก็ต้องถูกโค่นล้มไปด้วยถ้ากษัตริย์จะปกป้องระบอบกษัตริย์ก็ต้องถูกโค่นล้มไปด้วยมันเป็นกฎเกณฑ์ครับมันไม่ใช่พูดด้วยความอคติไม่ใช่พูดด้วยความเกลียดชังกษัตริย์แต่ตราบใดที่กษัตริย์ยังรักษาระบอบเผด็จการไว้ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ไทยหรือกษัตริย์ประเทศไหนจะต้องถูกโค่นล้มไปด้วยมันเป็นกฎเกณฑ์ของมัน ดังนั้นนะดังนั้นวันนี้ภูมิพลก็ดีนะแม้แต่ฟ้าชายก็ดีนะพระเทพก็ดีใครต่อใครที่ฟังอยู่เนี่ย ขอให้คุณรู้ไว้ด้วยว่า คุณจะชิบหายคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ยเพราะว่าคุณไปเอากับพวกเผด็จการและคุณนิยมระบอบเผด็จการต่างหากล่ะ วันนี้คุณรวยที่สุดในโลกในบรรดากษัตริย์ถ้าคุณฉลาดเนี่ยนะคุณสละนะครับ คุณไม่ต้องสละราชสมบัติคุณไม่ต้องสละอะไรหรอกครับคุณสละอำนาจอธิปไตยคุณเอาตัวกษัตริย์เนี่ยนะอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมือง นะครับ คุณจะต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าสถาบันกษัตริย์และ